อีกหนึ่งจุดพักผ่อนท่องเที่ยวยอดนิยมของเชียงใหม่ แม่กำปอง หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางป่าเขา ธรรมชาติอยู่รอบตัว ชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตอยู่กับป่า ตอนที่เข้าชมพิพิธภัณฑ์ครับ มีหลายอย่างเนี่ยน่าสนใจ แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย ศูนย์รวมจิตใจของชุมชน วัดกันธาพฤกษา วิหารเก่าเนี่ยมีโครงสร้างเป็นไม้ครับ แล้วก็สวยมากด้วย เป็นวัดที่อยู่คู่กับชุมชนมาตั้งแต่เริ่มเลยนะ บริเวณนี้เป็นที่ตั้งของอุโบสถกลางน้ำครับ เสียงลำธารและบรรยากาศโดยรอบเนี่ยพาให้จิตใจสงบผ่อนคลายได้อย่างดีมากเลยครับ อันที่จริงแล้วมีจุดเช็คอินใกล้โครงการหลวงตีนตกอยู่หลายที่นะครับ เช่นผาน้ำลอด น้ำตกแม่กำปอง หรือร้านกาแฟนั่งชิลวิวสวยเนี่ยก็มีอย่างเยอะ แต่ร้านที่เห็นเด่นชัดที่สุดก็ต้องเป็นร้านนี้ครับ กาแฟบ้านริมห้วยลุงปุ๊ดป้าเป็ง มีทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ถ่ายรูปหน้าร้านเขาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนเขาในร้านด้วยนะ แม่กำปองหมู่บ้านเล็กๆที่มีเสน่ห์ หากมีโอกาสผ่านมาแถวนี้ก็แวะเช็คอินที่นี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับ